กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะกลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ววันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาราศีกรกฎนะคะเบยิปซีคลายใจได้นำไพ่พรหมญาณของท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกนะคะมานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกๆคนทั่วโลกค่ะวันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงนะคะประจำเดือนเมษายนพ.ศ. 2567 ค่ะเรามาเริ่มรับชมรายการของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันเลยนะคะ โอมอคีพาหูบุผังสการะวันทนังครูบาจาริยังจริยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามิหังสาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้เนี่ยจะต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์นะคะอาจารย์บียิปซีคลายใจขออนุญาตนะคะเลือกไพ่แทนตัวชาวลัคนาราศีกรกฎจำนวนทั้งสิ้นนะคะ12ใบค่ะ เพื่อนๆคะจินตนาการเลยนะว่าเพื่อนๆเนี่ยมารับคำพยากรณ์จากอาจารย์เบยิปซีคลายใจที่บ้านของอาจารย์เลยนะคะเพื่อนๆสามารถที่จะ จินตนาการแบบนั้นได้เลยนะ นี่ดูซิโอ้โห พลังงานของครูบาอาจารย์มาเลยทีเดียว เลือกไพ่ครบแล้ว โอ้โหใบแรกรสมาก ได้องค์พระพิฆเนศนะคะปางราชาโชคโอ้โห เดือนเมษายนนี้เป็นจังหวะดีเป็นดวงดีมากๆเลยนะเริ่ม ท่านผู้ชมคะช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะ ปีใหม่ไทยดังนั้นอันดับแรกเลยท่านผู้ชมคะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพูดดีคิดดีทำดีไปทำบุญทำทานสร้างเสริมบุญบารมีนะคะให้กับตัวของท่านเองชาว ลัคนาราศีกรกฎไพ่ใบแรกดีมากเลยเนี่ยได้องค์เทพ องค์พระพิฆเนศปางราชาโชคเห็นไหมหยิบจับสิ่งใดเนี่ยก็มีโอกาสประสบความสำเร็จความมั่งคั่งความร่ำรวยนำมาสู่ตัวคุณแล้วนะคะคิดเงินล้านได้เงินล้านคิดเงินหลายๆล้านได้หลายๆล้านค่ะ นะหยิบจับสิ่งใดมีโอกาสประสบความสำเร็จชีวิตโชติช่วงชัชวาลเลยทีเดียวนี่หยิบไพ่ใบแรกแทบจะไม่ต้องดูต่อเลยนะคะเนี่ยนะทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จชีวิตอยู่ในช่วงขาขึ้นตลอดกาลเลยทีเดียวจากเดิมที่ตัวคุณเองเนี่ยเคยใครว่าดีคุณก็ไปทางซ้ายทีใครว่าดีทางขวาคุณก็ไปทางขวาทีนะแต่ในเดือนเมษายนนี้ดวงของชาวลัคนาราศีกรกฎดีมากหยิบจับสิ่งใดประสบความสำเร็จนะคะดวงดีเท่านี้ยังไม่พอเห็นไหมคะนี่มีองค์เทพธิดาพระจันทร์เห็นไหมคะโอ้โห คิดเงินล้านได้เงินล้านคิดเงินหลายๆล้านได้หลายๆล้านค่ะนะคะทำสิ่งใดมีโอกาสประสบความสำเร็จหยิบจับสิ่งใดเป็นเงินเป็นทองให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะจินตนาการทุกๆวันทุกๆเช้านะว่าตัวคุณเองเป็นผู้ที่มีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยเงินทองหลั่งไหลมาเทมานะคะตื่นมาก็รวยนะคะดังนั้นเวลาตื่นนอนเนี่ยอย่าเพิ่งเปิดมือถือนะท่านผู้ชมทิ้งไว้อย่างนั้นแหละสักชั่วโมงหนึ่งนะคะแล้วหากคุณคิดว่าคุณตื่นมาคุณจะต้องดูมือถือเลยเนี่ย เอาแบบนี้ก็แล้วกันตื่นให้เร็วกว่านั้นนะคะสักครึ่งชั่วโมงนะแล้วก็อย่าเพิ่งไปเปิดมือถือนะคะนะคุณก็ดูแลตัวเองก่อนอยู่กับเนื้อกับตัวก่อนนะลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้ไปอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยมีการนั่งสมาธินะคะดูแลตัวเองก่อนนะดื่มกาแฟเรียบร้อยไปออกกำลังกายให้เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยมาเปิดมือถือนะคะท่านผู้ชมนะโอ้โหดวงดีนะเนี่ยเขาเรียกว่าหยิบจับสิ่งใดแล้วเป็นเงินเป็นทองมีความสำเร็จนะองค์เทพพระเสาร์ก็มานะคะช่วงนี้นะคะคุณแม่ของชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยอาจจะมีความวิตกกังวลใจมีความเป็นห่วงเป็นใยชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะช่วงเทศกาลปีใหม่นี้พูดคุยกับคุณแม่เยอะๆกอดคุณแม่บอกรักคุณแม่นะคะชาวลัคนาราศีกรกฎนะต่อมาค่ะ องค์พระแม่นางสีดาตัวคุณเองเนี่ยมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการทั่วทุกองค์กรนะคะได้รับความเชื่อมั่นเชื่อถือจากบุคคลต่างๆนะคะในวงสังคมชาวลัคนาราศีกรกฎเรื่องดีๆเรื่องเลิศๆกำลังเกิดขึ้นกับคุณเห็นไหมคะองค์พระแม่โพธิ์ศพก็มาหยิบจับสิ่งใดมีโอกาสประสบความสำเร็จนะมีโอกาสได้ที่ดงที่ดินมีโอกาสได้มรดกโอ้โหเห็นไหม คุณพ่อคุณแม่อาจให้มรดกคุณก่อนก็ได้นะเห็นไหมไพ่สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎและสำหรับท่านใดที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจในด้านของอสังหาริมทรัพย์นะคะในเดือนเมษายนนี้กำลังมีข่าวดีมาถึงคุณและเตรียมรับฟังข่าวดีนะคะแม่ไพ่สวยงามมากๆเลยนะวันนี้นะ เห็นไหมเนี่ยไพ่ดีด้วยอันนี้เป็นพระแม่ปารวตีนะคะเขาเรียกว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยปลอดภัยอุบัติเหตุไม่มีทำสิ่งใดก็มีโอกาสประสบความสำเร็จทำสิ่งใดก็ได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรนะโดยเฉพาะคุณแม่ของคุณนะคะโอ้โหดีมากๆนะต่อมาค่ะองค์เทพพระพายนะคะสำหรับท่านใดที่แต่งงานแล้วนะคะมีสามีมีภรรยามีคนพิเศษแล้วในไพ่บอกว่าใจเย็นอย่าวู่วามอย่าใจร้อนค่ะสำหรับท่านใดที่เป็นแฟนกันมานานแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานต้องมีความชัดเจนในความรักกันให้เยอะๆนะคะมีความโรแมนติกระลึกถึงในวันแรกที่คุณรักกันนะคะและสำหรับท่านใดที่มีหุ้นส่วนนะคะคุณจะต้องเปิดโอกาสให้หุ้นส่วนของคุณได้แสดงความคิดนะคะและมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมีการพูดคุยมีการรับประทานอาหารร่วมกันมีการพาหุ้นส่วนของคุณเนี่ยไปสัมมนาต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะนะโอ้โห ต่อมาค่ะได้ โมรานะเนี่ยไพ่โมรานะคะในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะขอโทษในเดือนเมษายนนี้นะคะช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยตัวท่านเองจะต้องทำไมคะทำจิตใจเนี่ยให้มีความหนักแน่นมีความ เอิบอิ่มอิ่มเอมใจอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะลมหายใจเข้าเนี่ยก็รู้ลมหายใจออกเนี่ยก็รู้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมนะคะถือศีลกินเจคุณเองอาจจะ เปิดบทสวดมนต์องค์พระแม่กวนอิมเปิดบทสวดมนต์องค์ พระแม่ลักษมีเปิดบทสวดมนต์องค์เทพฮินดูนะคะเปิดบทสวดมนต์พระคาถาเงินล้านเปิดบทสวดมนต์พระคาถาชินบัญชรนะคะเปิดบทสวดมนต์พระคาถามหาจักรพรรดินะเนี่ยช่วงนี้นะคะไพ่โมราเนี่ยแนะนำมาเลยว่าต้องมีการรักษาจิตรักษาใจนะคะของตัวเองเนี่ยให้ดีอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะรู้เนื้อรู้ตัวตัวเองอยู่อย่างตลอดเวลาค่ะนะไม่ให้ลังเลไม่ให้สงสัยนั่นเองนะทำจิตใจมีความเบิกบานใจมีความสุขเวลาที่เรามีความสุขนะคะท่านผู้ชมความสำเร็จความมั่งคั่งความร่ำรวยเขามักจะถาโถมเนี่ยเข้ามาสู่ตัวเราอย่างสม่ำเสมอนะคะต่อมาค่ะ โอ้โหอันนี้คือขุนแผนกระดังพิมพิลาไลยนะคะเขาบอกเลยบ้านหลังนี้เนี่ยกำลังมีข่าวดีนะกำลังมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีกรกฎและดังนั้นเนี่ยทำบ้านช่องห้องหอเนี่ยของคุณให้ดีไม่ว่าคุณจะพักอาศัยอยู่หรือคุณอาจจะมีธุรกิจกิจการงานที่อยู่ในที่เดียวกันกับที่คุณพักอาศัยนะเงินทองกำลังหลั่งไหลมาเทมาเลยทีเดียวในช่วงนี้ความสำเร็จกำลังหลั่งไหลมาเทมาสู่เคหสถานของคุณนะคะ ดังนั้นเนี่ยคอยดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดีท่านผู้ชมนะคะทำความสะอาดจัดบ้านเนี่ยให้ถูกหลักฮวงจุ้ยสิ่งใดนะคะที่วางเกะกะเนี่ยเก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยค่ะสิ่งใดไม่ได้ใช้แล้วจำหน่ายใจแจกไปเลยนะคะอย่ามาเก็บเอาไว้นะมันรกแล้วเงินทองเนี่ยก็เข้าบ้านยากด้วยนะท่านผู้ชมดังนั้นเนี่ยเก็บให้ดีเก็บให้เรียบร้อยไม่ใช้แล้วรีบจำหน่ายใจแจกไปซะเลยค่ะและช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะทำบ้านให้สะอาดสะอ้านค่ะหิ้งพระหิ้งเจ้านี่ก็ต้องดูแลให้ดีนะคะนำพระนำเจ้านะคะมาส่งน้ำพระค่ะนะถวายดอกไม้สดเปลี่ยนน้ำท่าให้กับองค์พระองค์เจ้าเนี่ยให้กับท่านใหม่นะคะท่านผู้ชมดูแลให้ดีค่ะเวลาหิ้งพระหิ้งเจ้าเรามีฝุ่นเยอะเนี่ยก็ไม่ดีเงินทองเหือดแห้งด้วยเช่นกันนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎนะต่อมาค่ะท่านผู้ชมค่ะเรามาดูองค์เทพพระวิษณุกรรมนะคะองค์เทพพระวิษณุกรรมนี้นะคะบอกเลยว่าธุรกิจการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎแหมอยู่ในเกณฑ์ดีมากเลยคุณหยิบจับสิ่งใดก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะเป็นไปตามที่ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยวางแผนไว้เลยนะคะมีเกณฑ์การดำเนินงานนะคะตั้งแต่ข้อ A ไปจนถึงข้อ Z เลยทีเดียวท่านผู้ชมโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะดีมากๆแถมซ้ำยังมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่โค้ชครูครูบาอาจารย์ด้วยนะคะท่านผู้ชมดูสิแม้ไพ่สวยงามมากๆนะเรียกว่ามีกุญสือดีนะคะดีเลิศมากเป็นจังหวะดีเป็นโอกาสดีท่านผู้ชมคะไพ่ใบนี้มาเตือนอีกครั้งหนึ่งนะฮะองค์เทพพระพุทธค่ะนะ ตัวคุณเองเนี่ยเราพูดข้อดีก่อนไพ่ใบนี้บอกว่าการติดต่อเจรจานะคะการปฏิสัมพันธ์ต่างๆระหว่างตัวคุณกับบุคคลต่างๆในวงสังคมมีความเข้าจิตเข้าใจกันเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีเยี่ยมมากๆค่ะนะและสิ่งที่ไพ่เตือนมาก็คือไม่ให้วู่วามไม่ให้ใจร้อนไม่ให้ลังเลไม่ให้สงสัย ความลังเลความสงสัยมันเป็นตัวบล็อกเป็นตัวล็อกความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลในชีวิตของชาวลัคนาราศีกรกฎดังนั้นนะคะกลับมาเป็นตัวของตัวเองนะคะทำจิตใจให้มีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจอย่างสม่ำเสมอทำจิตใจของคุณให้มีความสุขความมั่งคั่งความร่ำรวยกำลังถาโถมใส่ชาวราศีชาวลัคนาราศีกรกฎแล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะวันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจได้นำไพ่ชุดไพ่ไรเดอร์เวทนะคะโอ้โห เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่เนี่ยของท่านอาจารย์พาเมราคอมเมนสมิธเขาจะบอกอะไรนะคะให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ ไปดูซิใบแรกนะคะ โอ้โหนี่โอกาสดีๆจังหวะดีๆวิ่งเข้ามาสู่ชาวลัคนาราศีกรกฎแล้วเห็นไหมคะคุณทำสิ่งใดก็ตามมีโอกาสประสบความสำเร็จ อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล เห็นไหมโอ้โห สวยเหมือนไพ่ องค์พระพิฆเนศปางราชาโชคเลยทีเดียวเห็นไหมคะหยิบจับสิ่งใดก็มีโอกาสประสบความสำเร็จชาวลัคนาราศีกรกฎนะ ใบต่อมานะคะโอ้กอดนี่คุณเห็นไหมชีวิตเนี่ยมีความสว่างไสว มีความสำเร็จมีความโชติช่วงชัชวาล นะโอ้โหหยิบจับสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จค่ะชีวิตอยู่ในช่วงขาขึ้นนะโอ้โหดีมากๆเลยได้ไพ่เดอะซันเนี่ยท่านใดเจ็บป่วยอยู่นะคะหายป่วยค่ะโอ้โหดีเยี่ยมมากๆเลยชาวลัคนาราศีกรกฎสำหรับท่านใดที่ชอบปวดเมื่อยปวดข้อปวดกระดูกนะ ในปีใหม่นี้นะคะช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้หายป่วยค่ะ โอ้โหนี่ X of Wands เห็นไหมคะไพ่ดีมากเลยตัวคุณเองเนี่ยโครงการต่างๆเรื่องราวต่างๆมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จนะคะได้รับมอบหมายนะคะโอกาสดีๆจากบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรศัตรูไม่มีนะคะอุบัติเหตุก็ไม่มีเช่นกันค่ะเกณฑ์การเดินทางปลอดภัยค่ะการติดต่อเจรจาในระหว่างการติดต่อเจรจาอย่างปลายทางที่ปลายทางการติดต่อเจรจาประสบความสำเร็จนะคะโอ้โหดวงดีมาก ต่อไปนะคะไพ่ The Star ไพ่ The Star เนี่ยบอกเลยนะว่า คือคุณเนี่ยทำสิ่งใดนะคะให้ทำด้วยความรักให้ทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งจิตตั้งใจอย่างแท้จริงนะเรื่องราวดีๆมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จนะคะนะมีโชคมีลาภนะทำสิ่งใดแล้วมีความราบรื่นอุปสรรคไร้อุปสรรคนะคะเรียกว่าดีเลยทีเดียวอ่ะบุญกุศลบุญบารมีที่คุณเคยมีนะคะทั้ง ทุกชาติทุกภพทั้งปัจจุบันนะคะมาผลักดันมาส่งเสริมสนับสนุนดวงชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีกรกฎโอ้โหไพ่ The Tower นะคะไพ่ The Tower นี่นะคะเขาบอกว่าให้ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยอย่าวู่วามอย่าใจร้อนให้มีความใจเย็นนะทำสิ่งใดก็ตามเนี่ยจะต้องมีในด้านของการวางแผนที่ดี มีการควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีนะคะมีการวางแผนในมีการฝึกการเจริญสตินะคะลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้มีเกณฑ์การปฏิบัติธรรมนะคะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพูดดีคิดดีทำดีสิ่งที่เป็นเรื่องร้ายๆอ่ะเขาก็จะคลี่คลายเขาก็จะสลายหายไปเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีท่านผู้ชมเห็นไหมและนอกจากนี้นะคะไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกด้วยว่าชาวลัคนาราศีกรกฎเองเนี่ยมีเกณฑ์การรีโนเวทบ้านมีการซ่อมแซมบ้านก็ดีเหมือนกันนะคะช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะดูแลบ้านดูแล สถานประกอบการเคหสถานของคุณเนี่ยให้ดูใหม่นะคะให้ดูสวยงามนะก็เป็นการจัดฮวงจุ้ยที่ดีเหมือนกันเงินทองจะได้หลั่งไหลมาเทมานะคะโอ้โหดีมากๆต่อมาค่ะท่านผู้ชม ไพ่เดอะมูนนะคะเจ้าที่เจ้าทางแรงมากบ้านหลังเนี้ยนะอย่าลืมนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎดูแลนะคะหิ้งพระหิ้งเจ้าให้ดีเก็บฝุ่นเก็บขยงเก็บขยะให้เรียบร้อยจัดฮวงจุ้ยให้ดีนะคะนะโอ้โหดีมากเจ้าที่เจ้าทางแรงมากนะคะต่อมาค่ะท่านผู้ชมค่ะเรามาดูสิไพ่บอกอะไรอีกโอ้โหนี่ Queen of Cups นะคะ Queen of Cups เนี่ยเขาบอกว่าประสบการณ์ดีๆเรื่องราวดีๆในชีวิตของคุณสามารถทำให้ตัวคุณเองเนี่ยนะคะบริหารจัดการดำเนินการเรื่องราวต่างๆในชีวิตของคุณที่มีความสลับซับซ้อนให้ปลอดภัยให้เป็นระบบระเบียบได้สามารถจัดสมดุลได้นะคะโอ้โห อ่ะต่อมาค่ะเรามารับชมกันต่อนะว่าไพ่บอกอะไรอีกนะคะโอ้โหไพ่ไหลใบดีเลยนะเนี่ยต่อมานะคะ Eight of Cups นะ ในด้านของการปฏิสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยของชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงนี้นะในไพ่บอกเลยว่าช่วงนี้ให้ตัวคุณเองเนี่ยนะ คอยพัฒนาศักยภาพความรู้ความสามารถของตัวคุณเนี่ยให้มากๆค่ะอยู่กับตัวเองเยอะๆนะคะและอย่าลืมแบ่งปันเรื่องราวดีๆไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ค่ะแบ่งปันความรักเนี่ยออกไปเยอะๆนะคะ Ace of Cups นะโอ้โห นะถ้าเราจะพูดในเรื่องของเชิงธรรมะนะคะคุณก็จะต้องมีในด้านของการฝึกการปฏิบัติฝึกการเจริญสติและนั่งสมาธิฝึกความอดทนนั่นเองชาวลัคนาราศีกรกฎนะอ่ะต่อมาค่ะได้ไพ่เดวิลนะคะเจ้าที่เจ้าทางนางฟ้าเทวดาเนี่ยแรงมากนะ ท่านผู้ชมนะคะนะจัดบ้านจัดช่องเนี่ยให้ดีบ้านหลังนี้เจ้าที่เจ้าทางแรงมากนะคะบ้านท่านใดเนี่ยนะคะที่มีบ้านเลขที่มีเลขศูนย์อยู่เนี่ยหาทองคำเปลวไปปิดที่เลขศูนย์นะ มีเลข7หาทองคำเปลวไปปิดที่เลข7นะคะนะเจ้าที่เจ้าทางนางฟ้าเทวดาเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์นะคะดูแลบ้านช่องห้องหอให้มีความสะอาดสะอ้านค่ะจัดฮวงจุ้ยให้ดีนะคะท่านผู้ชมต่อมาค่ะท่านผู้ชมค่ะเรามารับชมกันต่อว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยของท่านพาเมล่าคอมแมนสมิธเนี่ยนะคะจะบอกอะไรอีกนะคะท่านผู้ชม ดูซิได้ไพ่แล้วนะคะอุ้ยไพ่ลงไพ่สรุปสวยมากเลยได้ Ace of Pentacles นะคะนะมีโชคมีลาภนะคะเนี่ยชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะมีโอกาสถูกหวยรวยเปอร์มีโอกาสมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยหยิบจับสิ่งใดก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะชีวิตอยู่ในช่วงขาขึ้นตลอดกาลเลยทีเดียวค่ะแหมไพ่สวยงามมากๆนะในเมื่อไพ่หลายใบเนี่ยดวงดีและไพ่บางใบอาจจะมาเตือนให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพูดดีคิดดีทำดีแล้วนะคะ ดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎ อาจารย์เบยิปซีคลายใจได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎจบลงแล้วค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะโดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์ออสเตรียออสเตรเลียนิวซีแลนด์โปแลนด์นอร์เวย์รัสเซียจีนฮ่องกง Korea ลาวกัมพูชาเวียดนามพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยและพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกเข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นและกลับมาพบกับคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ